อ๋อนี่วิดีโอโอเค
โอเค หนึ่งสองสาม โอเคเอารอบบ้าน อ่ะเดี๋ยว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 เราเก็บเราเก็บแนวหาดนี้ได้เลยนะครับ
เขาทั้งเลย
ห่วงมันเร็วเก็บสิ เก็บตาได้ก้อง
โอ้ย
จุนต้าไม่ช่วยระวังหน้านุ่มมาจะเจอไหม
ไม่มันทำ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 มาจู้มันเลยสิ เออ
เห็นแล้วจ้า บอกคนหนึ่งซอบไม่ใช่พ่อนี่
มายังไล่เอาโรงเรียนเก่าออกมา
โอ๊ยตายเลย ไอ้นี่ก็ยัง
บ้านเธอ
ค่ะจะไปเก็บขยะที่หอเหลาเหลียงนะคะ ขอให้ทุกคนรวยนะคะสบายมากค่ะอากาศดี
เก็บเร็ว ไอ้ทอง
ทำเก็บไปเลย
เอดิตวาวอยู่ เอาได้
เก็บง่ายเก็บง่ายเก็บง่าย
เอาได้ได้ เอ ถือขวดอ่ะ
อันนี้โจ๊กยางนะ
ปวดเท่จะเอารถมาโจบยางมันดีเลย
อ๋อ
ซึ่งกัดเสียดายเอาไปจ่ายประโยชน์
เอ้นี่เอาเอาอันเดียว
เอ๊ะไม่เกลือกไรได้ยะเกลือกกระโกนี่เปล่า
กลางจะมาเดียว
ไก่กาดโกมานี่ได้นะนี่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 มีไล่มีไล่กลางมีไล่โก นี่นี่นี่เอาไก่กาดโกมามามาตรงนี้นะเอา
โอเค
บ๊ายบายลงบ้านก่อนนะคะ ลบ สู้
และวันนี้เป็นกับข้าวที่ทำมาร่วมกันนะฮะ เอาของเกาะสุกรกับเกาะลิบงมารวมกันนะฮะ ยกโต๊ะมาตั้งแกงสักสักตั้งนู้นและนี่นะฮะก็คือผลที่เราเก็บได้ก็ไม่ใช่ได้แค่นี้นะ บนลำเรือนู้นละเต็มทุกลำแล้วครับขยะ แล้วก็ของเกาะสุกรอีกชุดใหญ่เหมือนกัน วันนี้นะครับถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า วันนี้นะฮะได้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นที่ได้มากกว่าการมาเก็บขยะทำความสะอาดของเกาะเหลาเหลียงตรงนี้นะฮะนั่นก็คือการที่เราได้เห็นถึงความร่วมมือกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากเกาะสุกร แล้วก็พี่น้องเราจากเกาะลิบงนะฮะและก็ผมขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปทางโน้นกันต่อ จะไปกินข้าวพร้อมกันนะฮะที่เกาะเหลาเหลียงน้องครับผมจะกินข้าวพร้อมกันวันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ของการ จับ ของการที่ได้มีพี่น้องจากเกาะสุกรและเกาะลิบงแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับมานั่งกินข้าวพร้อมกันที่เกาะเหลาเหลียงนะครับเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของพวกเราครับไม่มีใครมาช่วยพวกเราทำพวกเราพร้อมทำเองครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนครับ